ก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมกับเที่ยงวันจันทร์นะเที่ยงวันจันทร์ วันนี้ก็มาดูเลขตารางแล้วก็ชุดสรุปชุดเด่นนะครับว่าจะให้เด่นอะไรนะครับรอบที่แล้ววันศุกร์ให้เด่น1กับ2นะครับก็มาที่1นะครับส่วน ตัวเจาะเนาะก็ไม่ได้เพิ่มตัวเลขมานะผมเอาแค่9ชุดมา 41นะครับ71ไม่มา51ไม่มานะครับ ตารางก็เข้า1แล้วก็57นะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับ ส่วนชุดเด่นบนเข้าที่เลข1เนาะหลักร้อยรอบที่แล้วผมหลุดนะเอาสูตรนี้มา อ่ะทีนี้ผมจะเพิ่มหรือเปล่าหลังจากที่เมื่อวานผมลงไปให้แล้วก็คือสูตร ชุด2ตัวที่รอบที่แล้วมันมา ในตัวมันเองเลยก็คือ57นะครับมันได้567มันก็ออก57เลยแต่รอบนี้ก็คือ27 28 29นะครับ37 38 39 47 48 49ส่วนเด่นวันจันทร์3 4 5นะครับแต้มล่าง2 3 4 5 6ส่วนหลักร้อย5 6 7 8 9วันนี้จะมาเน้นหลักร้อยให้ว่าควรจับตัวไหนดี5 6 7 8 9 5ตัวนะครับ แล้วก็ สายเหนื่อย2ตัวนะวันนี้จะเด่นอะไรนะครับ <coughs> มาดูเลขในตารางก่อนนะครับ เลขในตารางวันนี้ จับไปที่2 3นะครับ7 9 8 5 4นะครับ2 3 4 5 7 8 9นะครับไม่มี6นี่คือเลขในตารางนะครับ เด่นบนรอบนี้นะครับ เด่นบนนะเขาจะเด่น ไปที่ 4 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ ชุดเด่นบนนะครับ 4 7 8 9หลักร้อยนะครับ ถ้าจับมาหมดเลยทุกตัว เนาะ จับมาหมดทุกตัวหลักร้อย 5 6 7 8 9 เดี๋ยวค่อยเน้นนะครับ ก็จะมี หลักร้อย 5 6 7 8 9 นะครับ หลักร้อยก็คือเด่นล่างครับตรงนี้ <coughs> มาก็จะมี 5 5xx 6xx 7xx อยู่ตรงกลาง 8xx 9xx นะครับ ก็คือหลักร้อย 5 ตัวนี้ วันนี้หลักร้อยนะครับ ถ้า ตามสูตรที่ชนนะครับ จะเหลืออยู่ 3 ตัวที่จะเน้นนะครับ ก็คือ หลักร้อยหรือเน้นล่างนะครับ เน้นที่ 6 เน้นที่ 7 เน้นที่ 8 ครับ 3 ตัวนี้ครับ 6 7 8 ครับ สายทะแยงตรงนี้ครับ เน้นที่สีเขียวครับ หลักร้อยนะ ชนกัน ที่ 6 7 8 ครับ 6 7 8 3 ตัว 6 ไม่มีในตารางเพราะ3มันไม่เดินที่จริงอะผมอยากเปลี่ยน 6 เป็น 3 3 เป็น 6 มาก แต่ว่า เมื่อมันติดมาเกิดเข้ามาอยู่ในสูตรเนี่ย แล้ว ผมไม่ใส่ลงมันก็อาจจะพลาด เพราะฉะนั้น 6 วันนี้ เด่นที่ร้อยแต่ผมไม่ได้จับใส่ ในตารางให้นะครับนะ ชุดนี้น่าจะผมมองดูแล้วมันน่าจะอย่างน้อยน่าจะติดที่ บนได้ นะหรือติดสักชุดหนึ่งได้ก็เลย เลือกไม่เอา 6 มา มันก็จะมี 5 5 ไม่เด่นนะ แต่ว่าผมติดมา 5 ไม่เด่นในร้อยนะครับ แต่ว่า เลือกมากกว่า 6 <laughs> ก็เนี่ย2ตัวเนี้ยก็บันเบียด 6 ออกนะครับ แต่ตัวอื่นนี่ผมมั่นใจว่า 2 4 9 7 8 5 ตัวนี้น่าจะ เป็นตัวที่น่ามองที่สุดก็คือชุดทะแยงนะครับ 2 4 8 7 9 ชุดทะแยงเนี่ยเป็นตัวที่เด่นกว่าเพื่อน แล้วก็ประกอบด้วย 3 กับ 5 ซึ่งกำลังอ่อนลงมานิดนึงนะครับ วันนี้หลักร้อย 3 ตัวเน้นไปที่ 6 7 8 ครับ เน้น 6 7 8 จาก มี 5 มี 9 เป็นตัวรอง แต่เน้นที่ 3 ตัวนี้นะ ส่วน ตัวเจาะผมจะเพิ่มอะไรไหม ไม่เพิ่มครับ ดูแล้วผม ถ้าไม่เพิ่มขออนุญาตเพิ่มแค่2ตัวแต่ผมจับในนี้มาหมดเลยแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มกันในตัวนี้คือ มันไม่มีในสูตรแต่สูตรอื่นมันมีผมเลยจะลองลงไว้ให้เผื่อมันมาบนล่างนะครับ ยกมาหมดเลยนะ27 28 29นะครับก่อนที่จะไปเน้นนะ ก็จะมี 47 48 49นะครับ27 28 29รองไปที่37 38 39นะครับนะ อยากให้กันไว้2ชุดไม่รู้ใครอยากจะกันไม่รู้นะครับผมอยากกันตัวนี้ไว้ก็คือกัน2ตัวก็คือ5มีติดมา54 59พอครับ ขอเพิ่ม นะครับ วันนี้เด่น2ตัวนะผมวางเด่นไปที่ ตัวแรกครับ เลข4ครับ ตัวถัดมาครับ ผมมองไปที่ เลข7ครับ ไม่เอาเลขใกล้เคียงนะวันนี้ขออนุญาตเลือก ชุดเด่น4เด่น7 7ติดที่หลักร้อยด้วยนะครับวันนี้หลักร้อยเน้นที่สุดถ้าสูตรคู่คี่ผมไม่หลุดมันจะเด่นที่เลข7ครับ เด่นที่7รอง8รอง6ครับ หลักร้อยวันนี้ตัวที่เด่นที่สุด เด่นที่7เพราะฉะนั้นล่างเน้นที่7รองด้วย8 6นะครับผมมองที่เลข7ถ้าสูตรคู่คี่ไม่หลุดนะครับสูตรคู่คี่วันนี้หลักร้อยผมได้เลข7ชน3ตัว6 7 8เน้นที่เลข7ผมให้เน้นตัวนี้เป็นพิเศษนะครับก็คือเลข7นะมันชนที่คู่คี่ ชน6 7 8แล้วก็ชนที่คู่คี่ผมให้เน้นตัวนี้ ตัวหนึ่งนะก็คือเลข7ผมเน้นที่เลข7นะครับตัวนี้นะรองที่8กับ6นะครับ ตัวเดียว ก็เลย ตัดสินใจเลือก7มาอยู่ในซ้ายเหนื่อยแล้วก็เลข4นะครับเลข4แล้วมีอะไรน่ามองอีกไหมเดี๋ยว เด่นจันทร์ผมมีอะไรเด่นจันทร์ผมมี3 4 5 3 4ชนที่สูตรนี้ครับ สูตรนี้5 5ติดมา5มีติดร้อยด้วยแต่ไม่ได้เน้นให้มากนะครับทีนี้มาดูชุด3ตัวนะครับ จะจับอะไรให้ อ่านคอมเมนต์นิดนึงมีเสียงมาเนี่ยคุณพี่พัฒนาสวัสดียามเที่ยงค่ะแอร์ทานข้าวหรือยังคะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอิ่มแล้ว คุณรุ่งเรืองสวัสดีค่ะแอร์ลาวันศุกร์ได้บนล่างเลยค่ะคุณน้อยสวัสดีค่ะอาจารย์น้องปังค่ะสวัสดีค่ะร้านคุณแมวนะครับคุณวิยดาบอกสวัสดีค่ะแอร์ <coughs> คุณเพียงใจบอกสวัสดีค่ะ เที่ยงฝนกำลังจะตกเลยค่ะอ๋อ คุณสุทินบอกปังใจแอดครับผมฟาร์มเจนกีฬาคุณหนูเล็กก็มาสุชาดาสวัสดีค่ะ คุณอระ อะไรเนี่ย อรพินปะเนี่ยสวัสดีค่ะวัฒนาปังๆค่ะอาจารย์วันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> คุณณัฐอรสวัสดีค่ะคุณราวีชอบ748อ่ะผมเน้นนะครับเน้นที่7ตัวแรกครับ7ตัวหนึ่งเด่นที่สุดนะเพราะว่ามันชนสูตรคู่คี่สูตรคู่คี่หลักร้อยมันได้ที่เลขคี่ครับเลขคี่ก็เลยเน้น7ให้รองที่8กับ6ครับ3ตัวนะ มาดู3ตัววันนี้วางตัวไหนบ้าง รู้สึกว่าผมจะเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย น้ำมูกจะไหลเลย พูดเสียงขึ้นจมูกหมดแล้วนะครับ อ่ะก็จะมี3ตัวไปที่ ตัวไหนวะ <laughs> ไปที่ตัวไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 749 729 847เบิ้ลหามครับ เบิ้ลหาม727ครับ มีอีกไหม847แค่นี้ก็พอแล้วมั้ย แล้วก็เอา849ได้ไหม29 729 829 74 847ผมมียัง มีแล้ว 849สักชุดหนึ่งก็ได้ ไม่ได้จับ6เลยนะ ก็เน้นที่7กับ8มากกว่า อ่ะตามนี้นะครับก็จะมีหาม727ตัวหนึ่งนะครับ หรือจะเป็น747 <laughs> ผมเลือกเอาแล้วเนี่ย747 727อะไรประมาณนี้หามอ่ะ ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเลยเอา4ตัวก่อน เอาชุดเน้นกัน เน้นไปที่47 49 48 29 27ครับ27 29 49 48 47อ่ะวันนี้ผมเน้นอยู่ประมาณนี้ตัวกันตัวระวัง54 59ก็คือวันจันทร์นะ เลขเด่น2ตัวที่เข้ามาประจำนะก็คือเลข4แล้วก็เลข5ครับ จะ2ตัวนี้เขาจะยึดเลยเพราะฉะนั้น5ไม่มีในสูตรแต่ว่าผมจับกันให้ก็คือกลัว54พี่น้องนะครับเพราะว่าเลขที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ4กับ5ตัวที่ผมเน้นที่สุดวันนี้ของวันจันทร์นะครับตัวไหนที่มันเด่นที่สุด นะ ผมยืน1ให้ตัวนี้นะครับ อันดับ1ครับ อันดับ1วันจันทร์นะครับจะหลุดยากมากครับ จะพลาดยากมากตัวนี้ ขอเน้นหน่อย พลาดยากมากเลย ถ้า4พลาดเขาชอบเอา5มาแต่5ไม่มีในสูตรผมเลยจับกันมองไว้ที่54 59นะ4เป็นตัวที่เด่นที่สุด ในบรรดาตัวเลขทุกตัว นะครับ ถ้า4หลุดเขาชอบส่ง5มานะผมเลยจับกันแต่ถ้าไม่หลุดยังไงวันนี้ผมว่า4ยืน1 4ยืน1ครับ วันนี้อันดับ1คือเลข4ตามด้วย7ครับ ขอเลือกตัวนี้ครับ ไม่เลือก5แต่เลือก7นะเพราะว่าดูจากสูตร หลักร้อยที่ผมได้แล้วมันล่างอ่ะมันก็มี7นะวันนี้ก็มอง7ไว้เด่นๆอยู่ถ้ามา4 7เลยก็ดีไปนะครับ <coughs> <coughs> ล่างได้4คุณปัญญาผมเด่น67 74 47ครับอ๋อคุณปัญญาคุณกิติศักดิ์92 85นะครับ4ตัวนะครับ ถ้า4ตัว4ตัววันนี้ค่อนข้างที่จะจับ ยาก ถ้า4ถ้า8มาโอเคแต่ถ้า4มา ถ้า7มาผมจะจับยังไง ให้มันได้ชุด4ตัว วันนี้47 49อ่ะ47 29ประมาณนี้ไหม หรือไม่ก็48 47นะครับ48 49อ่ะผมจับให้แค่นี้พอ ไอตัว3นี่ติดมาเนี่ยผมไม่ยอมไม่อยากจับเลยนะเพราะว่ามันไม่เดินนะถ้ามาก็วันนี้แหละ <laughs> แต่ไม่อยากจับให้เลยกลัวเขามาหลอกอีกทีนึงอ่ะจับลงทีไรเบียดตัวอื่นทุกทีเลย นะครับ ก็จะมี48แล้วก็49 48 29หรือ48 49ดี48 49ไหม ผมจับ49ด้วย ประมาณนี้ครับ4ชุดเนาะ4ตัวโต๊ด ยืนหนึ่งขอเลือกเลข4ครับวันนี้ยืนหนึ่งนะครับ วันนี้เลือก7มาเป็นตัวรองเพราะว่าดูแล้ว7เด่นล่าง ที่ หลักร้อยแล้วก็เด่นที่บนด้วยก็เลยเลือกเลข7วันนี้เลือก4กับ7นะ2ตัวนี้น่าจะมีสักตัวหนึ่ง ก็พระเอกขอเลือกเลข4ครับพระเอก ตัวเดียวเลข4ครับ อัด4เน้นๆครับวันนี้ก็ ดูจากเด่นวันจันทร์มี4ด้วยครับเด่นวันจันทร์มี3 4 5นะแต่3มันยังไม่เดิน แล้วก็วันจันทร์ผมมี4ชนกับสูตรนี้พอดี ก็เน้นที่4เป็นหลัก สถิติ4โคตรโหดมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดมา8งวดสถิติ วันจันทร์นะครับ ถ้าเบิ้ล44ไหม ได้ครับ ถ้าเบิ้ล44ได้ 44กับ77อ่ะผมให้2ตัวนะถ้าเบิ้ลนะ44ได้อยู่นะถ้าจะจับเบิ้ลนะครับเพราะว่า4มันเด่นจริงๆสถิติโคตรโหดอ่ะ <laughs> ไอ้รอบที่แล้วก็คือ2499อันธพาลครองเมืองมานะครับ ว่าน่าจะ4มีนะครับ นะก็ระวังตัวระวังนี่ผมให้กันไว้ก็คือกลัวมี54มามันมาบ่อยกับ59มันเป็นตัวที่ชอบแอบมาตัว2ตัวเนี้ยมันชอบแอบมาก็คือพี่น้องแล้วก็59ก็เลยจับกันไว้ซึ่งในสูตรนี้ไม่มีผมก็ยกสูตรที่ลงไว้ตอนแรกมาหมดเลยทุกตัวนะครับ เบิ้ลไหมครับอาจารย์ ถ้าดูจากสูตรไม่เบิ้ลครับ คือถ้าดูจากสูตรที่ผมจับมันไม่มีเบิ้ลครับวันนี้น่าจะไม่เบิ้ลก็คือ แต่ก็กลัว บางทีมันก็บอกไม่ได้ว่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ลนะ อย่างในรอบนั้นนะที่ผมเน้น49อ่ะมันเบิ้ล99เลยนะ ผมไปจับ249แล้วก็เน้น49มากเลยเขาไปเบิ้ล99เลยอ่ะ บางที <laughs> มันเกิดจะพลิกไปก็ได้นะคือบอกว่าไม่เบิ้ลก็ไม่ได้นะแต่ว่า โอกาสเบิ้ลนั้นมันน้อยกว่าเพราะว่าจากสูตรที่จับมันไม่มีเบิ้ล คือผมทำสูตรออกมาวันนี้มันไม่ติดเบิ้ลนะ มันไม่ติดเบิ้ลนะมันติดเลขสวยอ่ะวันนี้เลข ติดเลขสวยอ่ะ ถ้า7ผมมาหลักร้อยจริงนะมันได้เลขคี่นะโอเคเลยก็749เนี่ยมองไว้รอบที่แล้วไม่มามา99 499 <laughs> อย่าบอกว่าเบิ้ลอีก ถ้าเบิ้ลก็ให้จับ2ตัวนี้ไปหน่อยก็แล้วกันนะครับนะน่าจะมองแค่2ตัวนี่แหละถ้าจะเบิ้ลนะ รอบนี้น่าจะเรียงไหมมีโอกาสอยู่ <coughs> ชุดเล็กลาววันจันทร์62851นะครับผม รอบนั้นได้99 592 <coughs> แต้ม2ตัวบน แต้มบนมันมีตัวไหนชนวะเนี่ย มันได้แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1นะ ลองดูแต้มบนผมนะ2สูตรอะไม่รู้ว่าอันนี้ ลองลงแต้มบนให้นะครับ แต้ม2ตัวเอามาเบียดตรงนี้ก็ได้มั้ง นะคือผมเพิ่งทำแต้ม2ตัวมาเทียบดูอะ2สูตรนะก็คือ แต้ม2ตัวบนนะ ตัวเล็กนิดนึงนะแรกผมว่าจะไม่ลง มันได้ชนที่8901นะจะมีเข้าไหมถ้าเข้าอาจจะรอบหลังรอบหน้าไม่ใช่รอบหลังรอบหน้าอาจจะลงให้นะครับ สำหรับแต้ม2ตัวบนอันนี้เพิ่งทำออกมาดูมาพิจารณาดูนะครับก็เลยยังไม่กล้าอยากจะลงเท่าไหร่นะครับกลัวมันหลุดแต้ม2ตัวบนมันชน2สูตรนะครับ ชน2สูตรที่8901ครับ8901มีอะไร ตรงนี้มีไหม ไม่มี เนี่ยจะมี1อ่ะ7 8 9 11 7 4 7 4มันแต้ม1นี่แต้ม9นะครับ27เห็นไหม27ผมจับหรือเปล่าจับสิ27อันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม1เห็นไหม29แต้ม1นะครับแต่49มันไม่ชน มันได้แต้ม3 48แต้ม2ไม่ติดก็จะมีติดตัวเนี้ยทัดบนนะถ้าตัวชุดนี้มาบนนะมันก็จะมีแต้ม1แต้ม9อันนี้แต้ม0อันนี้แต้ม1เนี่ยก็จะติดตรงเนี้ย อันนี้นี่ก็ติดอยู่แต้ม1เหมือนกันนะครับ อันนี้แต้ม0ติด แต้ม2อันนี้ไม่ติดนะไม่ติดชุดบนนะครับ แต่ว่า49คือผมกลัวแต้มมันหลุดก็เลยจับ49ไว้ด้วยไม่แน่บางทีอาจจะ9ไปที่หลักร้อยแทนเลข7อะไรประมาณนี้947เราก็ยังได้อยู่นะครับก็คือถ้า7หลุดร้อยไปอยู่ที่หน่วยแล้วเอา9มาแทน ผมก็ยังได้อยู่นะ947นะครับ นะก็ไม่หลุดจากตรงนี้นะ เขาอาจจะสลับตำแหน่งแค่นั้นเอง นะเพราะแต้มล่างผมได้ มีแต้ม3ไหมมีนะครับ แต้มล่างผมมีแต้ม3ตัวเนี้ย ก็เลยเน้นไปหน่อยก็อาจจะเป็น ถ้า947ก็ยังพอได้อยู่ นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นชุดบนก็จะเป็นชุดเนี้ย8901ที่สองสูตรมันชนกันนะ สองสูตรชนแต้ม2ตัว8901ลองพิจารณาดูว่ามันจะมาได้หรือเปล่า นะครับ8901ก็ เนี่ย4ตัวนี้ชน2สูตรครับ ชน2สูตร ส่วนหลักร้อย ชนที่678ครับ678แล้วก็ชนที่เลขคี่เลข7ครับ ชนเลขคี่ก็คือเลข7ตัวเดียวนะก็เลยเน้นให้7เอามาวิ่งด้วยครับวันนี้ สวัสดีค่ะแอดคุณรักดินนะพี่รักดินรักป่านะครับสวัสดีครับคุณสมพรสวัสดีค่ะแอดวันนี้น่าจะมีศูนย์ไหมครับอาจารย์จากสูตรผมไม่มีศูนย์สักตัวครับ ในสูตรวันนี้ผมไม่มีศูนย์สักตัว 10บนวันนี้ดูที่1 2 3 4นะครับ หลัก10ผมได้เลขต่ำครับ หลัก10ผมได้เลขต่ำ10บนนะ10บนมันได้เลข1 2 3 4อ่ะมันได้เลขต่ำชุดนี้หมดเลยผมก็เลยจับชุดนี้มาหมดเลยนะเพราะว่า3ก็วันนี้ระวัง ผมอาจไม่ได้เน้นแต่ว่าถ้าเกิดอยากมามันก็มาได้นะครับโดยเฉพาะชุด37 38 39ตัวนี้นะครับ แนะนำให้จับชุดนี้ เป็นหลัก นะครับ เพราะว่าเด่นหลัก10วันนี้ผมได้เลขต่ำ1 2 3 4ชนที่4ตัวเดียว หลัก10 2สูตรชนที่4รองที่3 <laughs> แต่ไม่กล้าฟันธง3ให้นะจริงวันนี้หลัก10 3สูตรผมชนที่เลข4เม็ดเดียว4เม็ดเดียว4นะเพราะฉะนั้น เน้นที่4อะไร47 48 49อะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4รอง7นะวันนี้ผมเน้นที่4เป็นหลักนะครับ หลัก10บนนะครับเน้นที่4เป็นหลัก เม็ดเดียวเลข4หลักร้อยฟัน7 7 4อีกตัวหนึ่งลองเอามาใส่ดู7 4อะไรนั่น7 4 7ได้ไหมไม่ได้จับให้มีจับแต่7 2 7 7 4 7ถ้าเบิ้ลก็ได้เหมือนกันนะครับ7 4 7เบิ้ล7สวัสดีครับสวัสดีจ้าแอดมาทันพอดีจ้าอ่านเลยจ้า47 74สวัสดีจ้า47 74หลัก10ชน4หลักร้อยชน7กันอีกตัวหนึ่ง7 4 7โอ้โหชุดนี้อ่ะ ยังไงก็พูดแล้วเดี๋ยวว่าไม่ลงอีกลงข้างบนเลยได้ไหม7 4 7นี่ไง <laughs> ตกแต้มอะไรแต้มหนึ่งนะ ถ้า2ตัวบน4 7นะครับแต้มหนึ่งนะ เห็นไหม นี่บทโหดเลยไม่7 7ก็4 4นะครับไม่7 7ก็4 4อ่ะ1 2 3 4 5 6จับให้แบบนี้นะครับ หลักร้อยเน้นที่7หลัก10หลัก10เน้นที่4เป็นหลัก หลัก10เน้น4เป็นหลัก4รอง2 3นะครับเพราะว่าหลัก10บนผมได้1 2 3 4เน้นตัวนี้เป็นหลักครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4จัดไป ล่างได้4ครับ44 37ได้ไหมอาจารย์พอได้ครับ สวยงาม44 37ก็ได้นะครับตกแต้ม0นะ37วันนี้ผมไม่กล้าเน้น3เพราะว่า หลัก10อะถ้ามันชน2สูตรมันชนที่3กับ4นะ 3กับ4แต่ชน3สูตรมันชนที่4ตัวเดียว ชนที่3แต่ผมไม่กล้าเน้น3เพราะมันยังไม่โผล่มาสักทีก็เลย37มันตกแต้ม0ก็ได้ครับ แต้ม0นี้ อันนี้คือสูตร2ตัว2ตัวบน สูตรแต้มรวม2ตัวบนสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะครับ มันเดินมา7งวดแล้วนะ งวดที่8จะมาหรือเปล่า ยังไม่กล้าการันตีว่าจะมาไหมเพราะว่าเพิ่งทำ นะครับก็ นี่ เป็นสูตรที่เพิ่งค้นพบนะครับก็ได้8901ครับ ชนกัน2สูตรครับ ได้บทสรุปมาแค่นี้ สวัสดีครับอาจารย์ขอได้รับโชคปังค่ะวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าจะได้กันนะครับอัดเลยจ้า อ่ะเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับ นะอาจจะได้เวลา บ่ายโมงแล้วนะครับ เนาะใครมาที่หลังไล่ไปไล่ดูอีกทีก็ได้นะครับ นะผมจะขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะ477446จ้าประมาณปัง3จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ <laughs> จะมากี่โมงไม่รู้ครับ3โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา พูดคุยนะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับผมก็ขอให้โชคดีทุกคน เฮงๆปังๆนะรับโชค เย็นนี้กับ ลาวพัฒนา นะครับผมทุกคน สวัสดีครับ